ท่านผู้ฟังที่นะครับสารสวนจุดที่วันนี้ขอน้อมนำเอาขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ซึ่งเป็นมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ มาเรียนฝากท่านที่เคารพอีกเช่นเคย สำหรับสารที่จะเรียนฝากในวันนี้นั้น เป็นพุทธภาษิตว่าด้วยเรื่องพระรังโรคนะเรื่องพระรังโรคนี่คือ พุทธภาษิตที่จะเรียนฝากท่านที่เคารพในวันนี้ เรื่องพระ รังโรค จะมีความหมาย เป็นคติเตือนใจอย่างไร ขอเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามรับฟัง ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่แปลมาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ แล้วมาตีพิมพ์ในหนังสือ ชุดธรรมโคตรเรื่องขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ เชิญผู้ชมได้ติดตามชมในโอกาสนี้ เชิญครับ พุทธภาษิตเรื่องพระรังโรค ภิกษุทั้งหลาย โรคสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ สองอย่างอะไรกันเล่า สองอย่างคือโรคทางกายกับโรคทางใจ ภิกษุทั้งหลาย จะเห็นกันอยู่แล้วว่า สัตว์ทั้งหลายที่ยืนยันถึงความไม่มีโรคทางกายตลอด1 ปีบ้าง2 ปีบ้าง3 ปีบ้าง4 ปีบ้าง5 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 ปีบ้าง30 ปีบ้าง40 ปีบ้าง50 ปีบ้าง100 ปีบ้าง และที่ยืนยันถึงความไม่มีโรคทางกายยิ่งกว่า100 ปีบ้างก็พอจะหาได้ ภิกษุทั้งหลาย แต่หมู่สัตว์ที่จะกล้ายืนยันถึงความไม่มีโรคทางใจแม้ชั่วเวลาเพียงครู่เดียว มุหุตตะ เว้นแต่พระขีณาสพแล้วนับว่า หาได้แสนยากในโลก ภิกษุทั้งหลาย โรคของบรรพชิตสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างอะไรกันเล่าสี่อย่างคือ 1. ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มากๆมีความร้อนใจเพราะความมากๆอยู่เสมอ ไม่รู้จักพอด้วยผ้านุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัย และอยู่ยาแก้ไข้ตามมีตามได้ ข้อ2ภิกษุนั้น เมื่อเป็นผู้มากๆมีความร้อนใจเพราะความมากๆอยู่เสมอ ไม่รู้จักพอด้วยผ้านุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยและอยู่ยาแก้ไข้ตามมีตามได้แล้ว ย่อมตั้งความปรารถนาลามก เพื่อจะได้รับการคอยเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อจะได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ข้อ 3 ภิกษุนั้นย่อมวิ่งเต้นขวนขวายพยายาม เพื่อจะได้รับการเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อจะได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ข้อ 4 ภิกษุนั้น ย่อมคิดวางแผนการเข้าสู่สกุล ย่อมคิดวางแผนการนั่งในสกุล ย่อมคิดวางแผนการกล่าวธรรมในสกุล ย่อมคิดวางแผนการอดกลั้นอุจจาระปัสสาวะคลุกคลีอยู่ในสกุล ภิกษุทั้งหลาย โรคของบรรพชิตสี่อย่างเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้มากๆจักไม่เป็นผู้ร้อนใจเพราะความมากๆ แต่เป็นผู้รู้จักพอด้วยผ้านุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย และอยู่ยาแก้ไข้ตามมีตามได้ จักไม่ตั้งความปรารถนาลามก เพื่อให้ได้รับการคอยเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อให้ได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จักไม่วิ่งเต้นขวัญขวายพยายาม เพื่อให้ได้รับการคอยเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อให้ได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จักเป็นผู้อดทนต่อหนาวร้อนหิวระหาย ต่อสัมผัสแห่ง เหลือกยุงลมแดด และสัตว์เสือกขลาดทั้งหลาย ต่อถ้อยคำหยาบคายร้ายแรงต่างๆ เป็นผู้อดทนต่อเวทนาที่เกิดในกาย อันเป็นทุกข์กล้าแข็งเผ็ดร้อน ขมขื่น ไม่เจริญใจถึงขนาดจะฆ่าเอาชีวิตเสียได้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ของพุทธทาสภิกขุ ธรรมทานมูลนิธิจัดพิมพ์ 2522 หน้า 168 ถึง 169
ท่านได้รับฟัง พุทธภาษิตเรื่องพระ รังโรค เข้าใจว่าท่านที่เคารพคงจับใจความได้ พอสมควรนะครับเนื่องจากเป็นสำนวนแปล เป็นภาษาไทยแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นขอเพิ่มเติมขยายความในบางประเด็น เพื่อให้ได้เกิดความเข้าใจ ยิ่งขึ้น คำว่าพระ รังโรคคำว่ารังโรคอันนั้นหมายถึงเป็นที่รวมของโรคนะครับแล้วก็โรคในพุทธภาษิตนี้นั้น ท่านจำแนกเป็นสองประเภทคือโรคทางกายแล้วก็โรคทางจิตใจนะครับ ทีนี้ คนส่วนใหญ่ นะครับ คนส่วนใหญ่ กล้าที่จะบอกว่าตัวเองนั้นไม่มีโรคทางด้านร่างกาย กล้าที่จะบอกได้ แม้คนที่มีอายุถึง100 ปี เขาก็ อาจจะกล้าพูดได้ว่าเขาไม่มีโรคทางร่างกาย แต่ ไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวเองไม่มีโรคทางจิตใจ <laughs> นะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่อาจจะบอกได้ว่าตัวเองไม่มีโรคทางจิตใจนะครับ แล้ว คนที่ กล้าพูดได้ว่าไม่มีโรคทางจิตใจนั้น มีพวกเดียว นั่นคือพระอรหันต์ นะ ในพุทธภาษิตนี้ท่านใช้คำว่าพระขีณาสพนะครับ ซึ่งพระขีณาสพนั้นก็คือพระอรหันต์ นะ มีพวกเดียวเท่านั้น ที่กล้ายืนยันว่า ท่าน ไม่มีโรคทาง จิตใจทีนี้ ในพุทธภาษิตนี้ ท่านยังระบุว่า โรค ของนักบวช นะ ท่านใช้คำว่าบรรพชิตไม่ใช่ว่าคือนักบวช นักบวช มักจะมีโรคอยู่4อย่าง นะฮะโดยสรุปก็คือโรคที่มันไปรุมไปตุ้ม นักบวช ตามที่ปรากฏในพุทธภาษิตนี้นั่นคืออันดับแรก โรคแห่งความมากๆอันที่สองคือโรคแห่งความปรารถนาหรือต้องการลามก <laughs> อันที่สามคือ โรคแห่งการ วิ่งเต้นแสวงหา เพื่อที่ได้มาซึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยออันที่สี่ก็คือการวางแผนในการที่จะได้มาซึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยอนี่คือโรคสี่ชนิดที่ปรากฏในพุทธพจน์นี้ไตรกรอครับในช่วงท้ายของพุทธพจน์นี้พระองค์ทรงกำชับทรงเน้นย้ำให้ภิกษุต้องระมัดระวังเรียกว่าให้สำนึกอยู่เสมอว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มากๆในปัจจัยสี่ นะท่านทรงย้ำมากพระองค์ทรงเน้นย้ำมากว่าไม่ให้บรรพชิตนี้ เกิดความละโมบโลภมาก ต้องรู้จักพอประมาณ ต้องรู้จักพอเพียง ต้องรู้จักดำรงชีวิตแบบ พอ เป็นพอไป ไม่ใช่เป็นคนที่ตกหลุม แห่ง ความโลภครอบงำ ประการที่สองพระองค์ทรงเน้นย้ำอย่างยิ่งก็คือเรื่อง ไม่ให้เกิดความตั้งใจ ลามกไม่ต้องมีความปรารถนาลามกเพื่อที่จะได้มาซึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยอ ประการที่สามนั้นต้องไม่เป็นผู้ที่ เสาะแสวงหาค้นคว้า คบค้าสมาคม ผู้คนเพื่อที่จะแสวงหาซึ่งลาภสักการะและสิ่งอันยออันนี้จะต้องระมัดระวัง ต้องสำรวมจิตไม่เกิดความละโมบโลภมาก ประการสุดท้ายคือ พระองค์ทรงเน้นย้ำอย่างยิ่ง ต้องเป็นคน อดกลั้นอดทน อดทนต่ออะไรอดทนต่อความอยาก อดทนต่อความทุกขเวทนา ทางกายและทางจิต อดทนสารพัด ที่มันเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ อดทนสารพัดที่จะเกิดความทุกข์กายทุกข์จิตแม้ความทุกข์นั้นจะรุนแรงถึงขนาด ปลิดชีวิตก็ต้องอดกลั้นอดทนอดกลั้นอดทน เพื่อเอาชนะซึ่งความโลภความโกรธความหลงอันนี้เป็นพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงเน้นย้ำพุทธสาวก สุดท้ายอยากจะเรียนฝากท่านเคารพบอกว่าพุทธภาษิตนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้แม้ในหมู่คฤหัสถ์ อย่าง ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา คนทั่วไปก็สามารถที่เอาพุทธพจน์อันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ นั่นคือจะต้องเป็นคนที่ ไม่มีความโลภครอบงำทำอะไรต้องทำด้วยสติปัญญารู้จักพอเพียงรู้จักพอประมาณ นะครับประหยัดอดออมจะสามารถ อยู่ได้ในทุกยุคทุกสมัย ชีวิตบางครั้งบางคราวไม่ได้อยู่รอดเพราะที่อยู่อาศัยที่สวยหรูดุจวิมาน แต่ชีวิตนั้น สามารถอยู่ได้ อย่างไม่เป็นทุกข์เพราะจิต ซึมซับ ในธรรมะ มีความอดกลั้นอดทน รู้จักความพอประมาณ ในการดำรงตนชีวิตก็จะประสบสุขตลอดไป นี่คือสารสวนชวนคิดจิตใจท่านที่เคารพวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชม